พิจิตรมีความหมายว่าเมืองงาม เป็นเมืองเก่าแก่ตั้งแต่ครั้งสมัยสุโขทัย ดังปรากฏในศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช มีชื่อเรียกว่าเมืองสะหลวง ซึ่งมีสถานะเป็นหัวเมืองเอก ต่อมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองโอคบุรี มีความหมายว่าเมืองในท้องน้ำ เมืองพิจิตรมีความอุดมสมบูรณ์ ผู้คนต่างอยู่เย็นเป็นสุขจนเป็นที่เลื่องลือมาแต่ครั้งอดีต อีกทั้งยังมีพระพุทธรูปที่มีความงดงาม นามว่าหลวงพ่อเพชร มีหลวงพ่อเงิน พระเกจิอาจารย์ที่คนไทยทั้งประเทศเลื่อมใสศรัทธาในบารมีคุณ ในด้านความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว ชาวเมืองพิจิตรก็หาได้เป็นสอง จนได้รับการยกย่อง โดยติดอุณาโลมที่หมวกทหารให้เป็นที่สังเกต จนได้ฉายาว่าพิจิตรเกตคดมาแต่ครั้งอดีตกาล
เราได้รู้จักความเป็นมาของจังหวัดพิจิตรกันแล้วนะคะ ซึ่งจังหวัดพิจิตรนั้นก็เป็นถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าข่อย จ้าข้าวเจ้าอร่อยลือเรื่องตำนานเมืองชาละวันนะคะ ค่ะและในตอนนี้นะคะจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทั่วประเทศ เตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไปกับพวกเราพร้อมๆกันเลยค่ะ
เวลาสิบแปดนาฬิกา
ที่จบลง ที่จบลงไปแล้วนั้นเป็นการขับร้องเพลงชาติของชาวจังหวัดพิจิตรเป็นการแสดงความสามัคคีของคนในชาติและในวันพรุ่งนี้นะคะขอเชิญพบกับกิจกรรมของจังหวัดพิษณุโลกในเวลาเดียวกันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ